สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะทุกท่าน สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แอดก็นำแนวทางดีๆ ตัวเลขสวยๆ มาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูเลขเซียนลุนกันนะคะทุกท่าน เซียนลุนฟันให้แล้วนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ ลอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสามด้วยนะคะทุกท่าน ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน ตามต่อล่างแม่ออยนะคะ ก็เด่นวิ่งล่าง เก้า เก้าเจ็ด เก้าห้า นะคะทุกท่าน มาดีนะคะ ข้อมูลของแม่ออย งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เด่นเด่นแปดนะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ ตัววิ่งแปดนะคะทุกท่าน มาตามตัวแอดพฤหัสเด่นมาแล้วนะคะ ข้อมูลบนนะคะ ชุดนี้แปดเก้าศูนย์นะคะทุกท่าน ตามต่อแอดท่านนี้กันนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะทุกท่าน ตามต่อมือทองนะคะหกเด่นหกนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็เข้านะคะ มาดูเอกสารชุดนี้กันนะคะแอดก็นำมาฝากเห็นข้าวดีมาหลายงวดนะคะทุกท่าน งวดนี้เด่นมาแล้วนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าสี่นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าสี่นะคะทุกท่าน นำมาฝากนะคะ ก็ปู่ร้อยเอ็ดนะคะ ก็ฟันมาแล้วนะคะ ตามมาให้เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามนะคะทุกท่าน ข้อมูลเข้าศูนย์สามนะคะ วันนี้ก็ให้สามหางเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ ห้าแปดนะคะ ก็นำมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ตามต่อของคนราศีเมษนะคะ ล่างข้อมูลล่างนะคะ ทุกท่านเข้าดีนะคะ ก็ตัดจับนะคะ เหลือเด่นนะคะ ก็ มาตรงๆเลยนะคะ เข้าดีนะคะทุกท่าน ข้อมูลล่างของคนราศีเมษนะคะ อันนี้คือเด่นหน่วยล่างนะคะ ศูนย์หนึ่งสองนะคะ อีกฝั่งก็สามเจ็ดเก้านะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลบนของแอดท่านนี้กันนะคะแปดศูนย์หนึ่งนะคะ มาตัวนะคะ ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาดูชุดนี้กันนะคะห้า หก ฟันห้าเน้นห้าศูนย์ ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดห้า ศูนย์หนึ่ง หกสี่ด้วยนะคะทุกท่าน ตามต่อแอดกดฟันนะคะแอดกดฟันก็เด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองห้า สามสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม สามสาม ขออภัยด้วยนะคะ อ่านผิด สี่สาม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสามนะคะ แปดสาม เก้าสามนะคะแนวทางของแอดกอดฝันนะคะ ข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน อ่ามาต่อด้วยแอดกลมนะคะ เกตนุชนะคะ เด่น สี่ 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 ห้า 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 หก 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 แปด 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 นะคะทุกท่าน อ่าเด่นล่างมานะคะดีนะคะสี่ห้าเจ็ดเก้าของแอดแสงเดือนนะคะ ก็มาดูแอดบัวคำศรีสองแปดเจ็ดห้าเก้าศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์สองสี่หกเจ็ดนะคะทุกท่าน ตามต่อด้วยแอดละเด่นนะคะห้าหกเจ็ดมาตัวนะคะ ข้อมูลบนนะคะทุกท่าน มาต่อด้วยปู่ชัยภูมินะคะทุกท่าน แปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสอง สี่เจ็ดแปดสองนะคะทุกท่านปู่ชัยภูมิมางวดนี้งวดที่ห้านะคะ งวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามนะคะมาดีนะคะทุกท่าน ตามต่อตามต่อปู่ประช้านะคะทุกท่าน หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าห้าศูนย์นะคะทุกท่าน มาดูท่านนี้กันนะคะก็ อ่าเด่นเจ็ดล่างนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนักๆนะคะทุกท่าน ก็มาดูแอดคุณพิพรเด่นล่างนะคะก็สี่หกศูนย์สองนะคะทุกท่าน มาดูแอดชาวโรดสี่ห้าสองมาตัวนะคะทุกท่านข้อมูลล่างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ